เรื่องราวสยองขวัญที่เล่าถึงพื้นฐานความเชื่อและความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เรื่องราวของพิธีกรรม การลบหลู่ และวัยเบญจเพสที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าใคร เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านช่องทาง YouTube พระนครฟิล์ม หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าพลอย ซึ่งตัวของเธอนั้นมีอาการสั่น แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ เหมือนว่าเธอนั้นเจอเรื่องที่มันกระทบจิตใจของเธอมาเป็นอย่างมาก ซึ่งขณะนั้นแฟนของเธอที่มีชื่อว่าดา เขาได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่ตัวของเขา เพื่อนๆของเขาและพลอยไปเจอมา เป็นเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอด เพราะว่ามันไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่พลอยนั้นได้เจอมาและทำให้เธอนั้นต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวของดาและเพื่อนๆกับพลอย สนิทกันและมักจะไปเที่ยวกันอยู่บ่อยครั้ง แต่ครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ไปด้วยกัน ในวันที่พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวที่ฉะเชิงเทราด้วยกัน และเรื่องราวก็ย้อนไปก่อนวันที่จะไปเที่ยวหนึ่งวัน ซึ่งวันนั้นตัวของพลอยแล้วก็ดา ก็กำลังนอนอยู่ในห้องนอนตามปกติ แต่วันนั้นพลอย เธอรู้สึกเหมือนเธอนั้นอึดอัดตรงหน้าอก ซึ่งขณะนั้นเอง มีดวงวิญญาณของหญิงสาวที่สวมชุดไทยมายืนค้ำร่างของพลอยอยู่ และตัวของเธอก็ค่อยๆก้มลง แล้วก็ค่อยๆโน้มร่างของตัวเองเข้าใกล้ใบหน้าของพลอย ซึ่งเมื่อพลอยนั้นลืมตาขึ้นมา และเธอไม่ได้สวมแว่นทำให้เธอนั้นเห็นภาพเพียงแค่พลาเบลอ แต่เห็นเป็นใบหน้าของผู้หญิง เธอจึงพยายามดิ้น และเอาตัวของเธอนั้นไปสะกิดดะแฟนของเธอ ซึ่งทำให้ดานั้นตื่นขึ้นมา และพลอยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ เธอจึงเล่าให้ดาฟังว่า เธอนั้นถูกผีอำดาจึงบอกไปว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ก็เป็นได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะพลอยนั้นทำงานหนักมากจนเกินไป จึงทำให้ร่างกายนั้นเกร็ง ดาจึงบอกว่าไม่เป็นไรนะ เขาจะอยู่ข้างๆพลอยตลอดทั้งคืน ซึ่งดาเขาก็พูดเล่นพูดหัว และไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่พลอยนั้นพูด พลอยจึงบอกว่าคอยดูเถอะไม่เชื่อแบบนี้ระวังจะเจอดีเข้า และพลอยก็บอกให้ดาเอายานอนหลับให้กับเธอกิน เพราะเธอนั้นกลัวว่าจะนอนไม่หลับแล้วในคืนนี้ เรื่องราวตัดมาในวันเช้าต่อมาซึ่งวันนี้ดะและเพื่อนๆนัดกันที่จะไปเที่ยวที่ฉะเชิงเทรา คนแรกที่มาถึงนั่นคือพีค และคนต่อมาที่ตามมาติดๆนั่นคืออู และคนสุดท้ายนั่นคือจ๊อบนั่นเอง ซึ่งจ๊อบเข้ามาด้วยหน้าตาที่เคร่งเครียด และเขาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่เขานั้นหลับอยู่ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ข้างหูของเขา ได้ยินเสียงว่าโคก โคก โคก ดาจึงถามจ๊อบไปว่ามีผีมาขอส่วนบุญหรือเปล่า เขาอยากจะกินโค้กหรือเปล่า และจ๊อบก็บอกว่าไม่ใช่เสียงใครมาขอส่วนบุญทั้งนั้นแหละ แต่เป็นเสียงไอ้อูต่างหากที่โกนโคกโคกโคกอยู่ข้างหูของเขา ซึ่งพวกเขาก็หัวเราะชอบใจ กับมุกที่จ๊อบนั้นเล่นหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่พลอยซึ่งตัวของพลอยนั้นเธอมาไหว้ผีบ้านผีเรือนเพื่อให้ปกป้องบ้านตอนที่เธอนั้นออกไปเที่ยวหลังจากที่พลอยนั้นปักธูปเพียงดอกเดียวก็พบว่าดวงวิญญาณหญิงสาวที่มาอำพลอยตอนกลางคืนมายืนปรากฏตัวอยู่หลังจากที่พลอยนั้นเดินไปดวงวิญญาณของหญิงสาวก็มากินของเซ่นไหว้ที่พลอยนั้นไหว้เธอและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ทุกคนนั้นได้ขึ้นมาอยู่บนรถและกำลังจะเดินทางออกไปจากที่นี่เพื่อไปเที่ยวกันเมื่อพลอยมองออกไปที่กระจกหน้ารถเธอก็พบว่าดวงวิญญาณของหญิงสาวนั้นซึ่งน่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนตัวของเธอมายืนขวางอยู่หน้ารถทำให้รถมาสตาร์ทไม่ติดซึ่งพวกเขาก็งงมากเพราะเช็คเครื่องยนต์แล้วเรียบร้อยทำไมจู่ๆรถถึงสตาร์ทไม่ติดพลอยจึงยกมือพนมขึ้นแล้วก็สวดมนต์จนทำให้ดวงวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นได้หายตัวไปและทำให้รถนั้นมาสตาร์ทติดหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางออกมาและเมื่อถึงระหว่างทางตัวของดาเขาได้ปวดฉี่เขาจึงบอกให้อู่นั้นจอดรถก่อนเขาขอลงไปฉี่ที่ข้างทางแต่เมื่ออู่นั้นจอดรถและดานั้นลงไปฉี่ตัวของพลอยที่มองไปเห็นดาเธอก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเมื่อเธอสังเกตดีๆก็พบว่าตรงที่ดานั้นฉี่อยู่นั้นเป็นศาลพระภูมิเก่าๆที่มีผ้าสามสีนั้นโพกอยู่โดยที่ดานั้นไม่ได้สังเกตดีๆซึ่งขณะนั้นพลอยก็เห็นว่ามีชายแก่ที่สวมชุดไทยนั่งอยู่ตรงหน้าของดาเองและเมื่อดานั้นขึ้นมาบนรถดวงวิญญาณนั้นก็ได้หายไปแล้วพลอยจึงถามดาไปว่าดาได้เห็นหรือเปล่าตรงที่เขานั้นยืนฉี่แต่ดาเขาบอกว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยและเมื่อรถกำลังแล่นออกไปดวงวิญญาณของชายแก่คนนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งซึ่งเขาน่าจะเป็นดวงวิญญาณของเจ้าที่เจ้าทางที่ดานั้นไปฉี่ใส่ศาลของเขานั่นเองและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ทุกคนนั้นเดินทางมาถึงฉะเชิงเทราในจุดที่ทุกคนนั้นกำลังจะมาเที่ยวกันพลอยจึงชี้ให้ดาได้ดูว่าตรงหน้ารถมันมีรอยมือของใครบางคนที่อยู่ตรงฝากระโปรงซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เธอนั้นเห็นในตอนที่รถสตาร์ทไม่ติดนั่นเองแต่ดานั้นเขาก็ไม่เชื่อและบอกว่ามันเป็นรอยมือของอูเขาบอกให้อูนั้นมาเช็คเครื่องยนต์ก่อนที่จะออกมาเนี่ยเป็นฝ่ามือของอูเลยแต่พลอยนั้นก็พยายามอธิบายแต่ดานั้นก็ไม่ฟังพลอยจึงบอกว่าเธอไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เธอจึงอยากพาดานั้นไปเข้าวัดทำบุญก่อนก่อนที่จะไปเที่ยวกันพลอยจึงบอกกับทุกคนว่าให้ทุกคนนั้นขึ้นไปพักก่อนได้เลยเดี๋ยวตัวของเธอจะพาดาออกไปทำบุญไหว้พระแถวนี้ก่อนแต่ขณะที่เธอนั้นกำลังจะเดินทางไปวัดเธอได้พบกับสำนักหมอดูเธอจึงพาดานั้นเข้าไปดูเพื่อต้องการจะดูว่าตอนนี้ดวงของดานั้นเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเข้ามาที่สำนักก็เห็นว่าหมอดูนั้นกำลังคุยกับหุ่นสัตว์ของหมอดูเองซึ่งนั่นเป็นสัตว์ปลุกเสกแต่เมื่อพลอยกับดานั้นมาถึงที่นี่พวกเขาทั้งสองคนยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยหมอดูจึงทักไปว่าเจอดีมาใช่ไหมล่ะและเมื่อคืนน่ะก็มีคนมาให้เห็นด้วยใช่ไหมทั้งสองคนเนี้ยดวงกำลังแรงเลยนะหมอดูจึงถามวันเกิดของดาว่าดานั้นเกิดวันไหนดาจึงบอกว่าเกิดวันอังคารและหมอดูก็บอกว่าดวงของดานั้นเป็นดวงคอขาดชะตาของดานั้นจะขาดเพราะผู้หญิงพลอยจึงถามไปว่าแล้วต้องแก้กรรมอย่างไรบ้างพ่อหมอจึงบอกว่าให้ดานั้นไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหอยแต่มีอย่างเดียวที่ห้ามปล่อยนั่นคือไก่และหมอดูก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งพลอยจึงถามไปอีกว่าแล้วต้องทำอะไรอีกหรือเปล่า ต้องจ่ายค่าครูไหมพ่อหมอจึงบอกว่าไม่ต้องจ่ายเขาไม่อยากคิดเงินกับคนที่ดวงตกหลังจากนั้นพลอยก็พาดาไปทำบุญแล้วก็มาปล่อยนกปล่อยปลาหลังจากเขานั้นปล่อยปลาเสร็จพลอยมองลงไปในน้ำและเธอก็บอกกับดาไปว่าเธอไม่เห็นเงาหัวของดาเลยดาจึงพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ยื่นหัวออกไปไงจะเห็นได้ยังไงล่ะเงาหัวซึ่งเมื่อดานั้นยื่นหัวออกไปเพื่อส่องเงาตัวเองในน้ำพลอยก็พยายามจะผลักดาลงไปในน้ำซึ่งนั่นมันเป็นเพียงแค่มุกของพลอยที่ต้องการจะแกล้งดาเท่านั้นหลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับไปหาเพื่อนๆที่นั่งรออยู่และเล่าให้ฟังว่าเพิ่งไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็ปล่อยสัตว์น้ำมาทุกคนจึงบอกว่าทำไมถึงไม่ปล่อยล่ะพลอยจึงบอกว่าไปดูหมอมาและหมอก็บอกให้ไปทำหมอดูบอกว่าวัยของดานั้นกำลังจะเข้าเบญจเพสดวงกำลังตกให้ไปแก้สะเดาะเคราะห์ซะหน่อยพีคจึงหัวเราะลั่นและบอกว่าเมื่อกี้เขาก็ได้เจอกับหมอดูเหมือนกันหมอดูก็หลอกพวกเขาแบบนี้แหละบอกว่าพวกเขานั้นอยู่ในวัยเบญจเพสและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ทั้งสามคนนั้นก็มาหาหมอดูที่สำนักหมอดูเหมือนกันเมื่อทุกคนเข้ามาดูหมอดูกลับทักพีคทั้งๆที่พีคนั้นไม่ได้อยากจะมาดูเลยและถามว่าพีคนั้นเกิดวันอะไรเมื่อพีคนั้นบอกวันเกิดของเขาไปหมอดูจึงบอกว่าพีคนั้นตกดวงชะตาขาดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเหมือนกับดาไม่มีผิดและดวงของพีคนั้นจะต้องตายเพราะผู้หญิงเหมือนกับดาเปียบเลยและหนทางแก้นั้นก็คือต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำปล่อยหอยมีอย่างเดียวที่ห้ามปล่อยนั่นคือไก่และตัวของหมอดูก็หัวล้อลั่นเหมือนเดิมคนอื่นจึงถามไปว่าและดวงของพวกผมนั้นเป็นอย่างไรบ้างซึ่งดวงของทุกคนนั้นก็เป็นดวงยี่สิบสี่ย่างเข้ายี่สิบห้าเป็นดวงเบญจเพสเหมือนกันหมอดูจึงบอกให้ทุกคนนั้นไปแก้กรรมซะซึ่งตัวของพีคนั้นเขาก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปปล่อยปลาก็ได้แต่ปลาที่เขาจะปล่อยอันดับแรกเลยนั่นก็คือปลาตีนั่นเองแล้วเขาก็จะเข้าไปทำร้ายพ่อหมอแต่ตัวของเพื่อนทั้งสองคนนั้นก็ได้ห้ามเอาไว้แล้วก็ลากตัวของพีคนั้นออกไปท่านพ่อหมอจึงบอกว่าลบหลู่แบบนี้เดี๋ยวจะต้องตายโหงตายห่าตายไม่ดีอย่างแน่นอนซึ่งหมอดูเขาได้ดูไว้แล้วว่าดวงของพีคนั้นแรงมากๆถ้าพีคนั้นไม่แก้กรรมยังไงพีคก็ไม่น่ารอดเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันพีคจึงบอกว่าหมอดูนั่นน่ะมันหลอกเอาแล้วดวงอะไรมันจะเหมือนกันสักขนาดนั้นแล้วก็มาทักด้วยว่าเขาจะต้องตายเพราะผู้หญิงและเขาก็ไม่กลัวหรอกอะไรพวกนี้นะของดีหรอเขาอยากเจอและเมื่อพีคนั้นหันหลังไปเขาก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินอยู่ในร้านขายของใกล้ๆซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็มีใบหน้าที่พีคนั้นต้องตกตะลึงเขาถึงกับต้องเข้าไปคุยกับเธอจนได้รู้จักว่าเธอนั้นชื่อโบและพีคก็บอกว่าเขามาเที่ยวกับเพื่อนๆที่นี่เขาไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนโบนั้นช่วยแนะนำสถานที่เที่ยวแถวนี้ให้กับเขาหน่อยได้ไหมและพีคจึงขอเบอร์โทรศัพท์ของโบมาเพื่อจะโทรให้โบนั้นมาเที่ยวด้วยกันซึ่งขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งที่สวมแว่นดำเขามายืนชี้โบซึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็คือเสี่ยที่รับเลี้ยงโบอยู่นั่นเองและพีคก็คุยกับโบและหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ทุกคนนั้นเดินทางไปที่บ้านของรุ่นพี่ซึ่งเป็นบ้านที่พวกเขามาขอพักอาศัยในคืนนี้นั่นเองซึ่งรุ่นพี่ก็บอกว่าคืนนี้ก็นอนกันดีๆล่ะและอย่านอนปิดไฟ ระวังจะเจอผีหลอกทุกคนจึงถามไปว่าบ้านนี้มีผีด้วยหรอ รุ่นพี่เขาจะบอกไปว่าผีเสื้อราตรีนะยามค่ำคืน แล้วบางคนก็หัวเราะชอบใจกับมุกของรุ่นพี่ หลังจากทุกคนนั้นกำลังจะเดินทางเข้าไปที่บ้านพัก ตัวของพลอยจึงเรียกให้ดานั้นมาไหว้ศาลพระภูมิเพื่อไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนจะเข้าไปพักก่อนและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่โบเธอได้เดินเข้ามาหาเสียในร้านกาแฟและเสียก็บอกกับโบไปว่าคืนนี้เสียจะไม่อยู่นะเสียจะไปต่างจังหวัดโบจึงบอกกับเสียไปว่าเสียรีบกลับมานะคะโบคิดถึงเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นที่เพื่อนๆทุกคนออกมานั่งดื่มกันแล้วก็นั่งเล่นกีตาร์กันอย่างสนุกสนานขณะที่พวกผู้ชายกำลังดื่มกันอย่างสนุกสนานตัวของพลอยเธอก็มานอนพักอยู่ในห้องพักเพียงแค่คนเดียวซึ่งขณะนั้นเธอก็ถูกผีอำอีกแล้วซึ่งเป็นผีหญิงสาวผมสั้นที่มาค่อมร่างของพลอยแล้วก็ค่อยๆเข้ามาใกล้ตัวของพลอยซึ่งเมื่อพลอยนั้นลืมตาขึ้นมาเธอก็หยิบแว่นขึ้นมาสวมสิ่งที่เธอได้เห็นนั้นคือผู้ชายคนหนึ่งที่สวมผ้าขนหนูอยู่และก็เข้าใกล้ตัวของพลอยซึ่งพลอยนั้นก็กรี๊ดลั่นเพราะเธอนั้นคิดว่าผู้ชายคนนี้จะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายเธอจนเมื่อดานั้นได้ยินเสียงเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปหาพลอยผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่ได้มาทำอะไรเขาเป็นน้องของเจ้าของบ้านเขาเพียงแค่จะเข้ามาเอาพระเท่านั้นและเขาก็เตือนพลอยบอกว่าถ้าพลอยนอนที่นี่อย่าลืมใส่พระล่ะเดี๋ยวจะเจอดีเอาแล้วเขาก็เดินออกจากห้องไปซึ่งดาก็เข้ามาพอดีและดาก็บอกว่าเมื่อกี้เขาได้เดินสวนกับผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าพี่ลึกซึ่งตัวของพี่ลึกเขาเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านนั่นเองเขาได้บอกว่าเขาเข้ามาเอาผ้าเท่านั้นเขาไม่ได้จะมาทำอะไรและดาก็พาพลอยออกมานั่งด้วยข้างนอกเพราะไม่อยากให้พลอยนั้นอยู่ในห้องคนเดียวพลอยจึงเล่าให้ฟังว่าเธอนั้นเจออะไรมาบ้างซึ่งขณะนั้นเองโบก็ได้โทรมาหาพีคซึ่งพีคก็แยกตัวออกไปเพื่อคุยโทรศัพท์กับโบซึ่งโบนั้นก็บอกว่าจะเข้ามาหาพีคพีคจึงบอกว่าให้โบนั้นรีบมาเขาคิดถึงแล้วเจอกันขณะที่พีคกำลังออกไปรับโบอยู่เรื่องราวก็ตัดมาที่พลอยพลอยจึงเล่าให้ทุกคนฟังว่าในตอนที่ดาลงไปฉีกลางทางดานั้นได้ฉี่ใส่ศาลพระภูมิซึ่งดาเขาก็งงมากเขาจะฉี่ใส่ศาลได้ไงเขาไม่ได้สังเกตเลยพลอยจึงบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เธอนั้นเห็นนั่นจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางยืนอยู่ตรงหน้าของดาแต่ท่านนั้นไม่ได้โกรธอะไรท่านไม่ได้แสดงสีหน้าที่ว่าโกรธเคืองดาเขาจึงพนมมือขึ้นแล้วก็ขอขมาท่านไป และทุกคนก็ถามไปอีกว่าแล้วเมื่อกี้พลอยได้เจออะไรหรือเปล่าขณะที่พลอยกำลังจะเล่าจู่ๆผีก็พุ่งเข้ามานั่งจนทำให้ทุกคนนั้นตกใจ และจู่ๆพลอยเธอก็มีอาการมือหงิกมืองอและตัวของเธอก็เกร็งซึ่งเธอนั้นโดนผีเข้านั่นเองดวงวิญญาณที่เข้าพลอยได้ชี้ไปที่ผีและบอกว่าผีนั้นต้องตายทุกคนจึงอุ้มพลอยนั้นเข้าไปในบ้านซึ่งก็ทำให้ผีนั้นงงมากจู่ๆพลอยนั้นก็กรีดลั่นแล้วก็ร้องโวกเวกโวยวายตัวของเธอนั้นเกร็งไปทั้งตัวและจู่ๆตัวของพลอยก็กลายเป็นหญิงสาวที่มีเลือดโชกเต็มตัวจนทำให้ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากและปล่อยร่างของพลอยนั้นออกไป เรื่องราวตัดเป็นตอนที่ทุกคนนั้นแยกย้ายกันไปนอนหลังจากที่พลอยนั้นสงบลงแล้วอูเขาได้บ่นกับจ๊อบไปว่าวันนี้เจออะไรก็ไม่รู้แถมพลอยยังมาโดนผีเข้าอีกแต่อูนั้นก็บอกว่านอนเถอะวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วในขณะที่อูนั้นพลิกตัวไปตรงหน้าต่างเขาก็ได้ลืมตาขึ้นมาและพบว่ามีผีหญิงสาวที่ลูบคลำหน้าต่างและเหมือนจะอยากเข้ามาในห้องนี้ซึ่งก็ทำให้อูนั้นตกใจเป็นอย่างมากเขาจึงพยายามปลุกจ๊อบแต่จ๊อบนั้นก็หลับไปแล้วอูจึงรีบวิ่งออกจากห้องนี้ไปตัวของจ๊อบนั้นจึงพยายามไปปลุกพีคว่าอูนั้นเป็นอะไรแต่เมื่อพีคนั้นลุกขึ้นจึงทำให้จ๊อบเห็นว่ามีผีผู้หญิงอีกคนที่นอนอยู่ข้างๆตัวของพีคจ๊อบเขาตกใจเป็นอย่างมากรีบวิ่งหนีออกไปเลยซึ่งพีคเขาก็เห็นว่าจ๊อบนั้นโวกเวกโวยวายและไม่รู้ว่าจ๊อบเป็นอะไรพีคจึงวิ่งตามจ๊อบออกไปซึ่งทุกคนนั้นก็พากันเก็บข้าวเก็บของและก็ออกจากที่บ้านหลังนี้ไปในคืนนี้เลยเมื่ออูนั้นวิ่งออกมาข้างนอกเขาก็พบว่ามีรอยมือของผีของผู้หญิงคนนั้นที่พยายามลูบคลำกระจกซึ่งนั่นเขาไม่ได้คิดไปเองนั่นเองเรื่องราวตัดไปในตอนเช้าหลังจากที่ทุกคนนั้นไปนอนที่ด้านนอกแล้วก็กลับมาเอาข้าวของที่เหลือในตอนเช้าเขาก็พบว่าจู่ๆบ้านหลังนี้มันกลับถูกเชือกขึงเอาไว้และมีข้อความกระดาษแปะว่าห้ามเข้าทุกคนก็งงมากว่าทำไมถึงมีข้อความแปะว่าห้ามเข้าด้วยในเมื่อเมื่อคืนนั้นยังนอนอยู่เลยเมื่อทุกคนนั้นเข้ามาที่บ้านหลังนี้เขาก็พบว่าจู่ๆมีกระถางธูปแล้วก็มีธูปปักอยู่อยู่ตรงหน้ารูปของใครบางคนซึ่งรูปนั่นก็เป็นรูปของโบนั่นเองแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งที่มันคว่ำอยู่เมื่อตัวของพีคนั้นเปิดรูปนี้ขึ้นมาก็พบว่ามันเป็นรูปของเขาเองที่มีกระดาษมายัดอยู่ในจมูกของเขาซึ่งที่จริงแล้วพีคเขาได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อพีคเขาได้เห็นรูปของตัวเองเขาก็ถึงกับช็อกและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่พีคเขาได้นัดเจอกับโบและกำลังจะมีอะไรกันในตอนที่พีคเขาออกไปหาโบนั่นเองแต่จู่ๆเสียเขาก็เปิดประตูเข้ามาและเห็นว่าพีคกับโบกำลังจะทำอะไรกันซึ่งเสียนั้นหลอกโบว่าจะออกไปต่างจังหวัดแต่เขานั้นรู้อยู่แล้วว่าโบนั้นนัดเจอกับพีคเสียเขาจึงเอาปืนที่เขาพกมายิงทั้งโบและพีคนั้นเสียชีวิตไปภายในห้องนี้และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันจู่ๆร่างของพีคก็หายไปซึ่งก็ทำให้เพื่อนๆที่เหลือนั้นถึงกับตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ที่พีคนั้นเสียชีวิตไปแล้วและตัวของพลอยที่เธอได้เจอเหตุการณ์ตั้งแต่ผีเข้าตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อเธอได้เจอเหตุการณ์ที่พีนั้นเสียชีวิตไปแล้วเธอถึงกับช็อกไปมากกว่าเดิมและพีก็ได้กลายเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนี้และเรื่องราวหนังสั้นเรื่องใครก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับผมหลายๆคนอาจจะงงตามเรื่องราวของไทม์ไลน์ของแต่ละจุดนะครับผมของหนังที่ปูเอาไว้นะครับที่จริงนั้นหนังเนี่ยเขาได้เปิดปมแล้วก็ปิดปมไปแต่ละปมเนี่ยเรียบร้อยในเรื่องแต่ละเรื่องแล้วนะครับผมเริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันตัวของพลอยเนี่ยเธอเหมือนจะเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษนะครับเธอมักจะเห็นดวงวิญญาณอยู่ตลอดเวลาเริ่มต้นดวงวิญญาณผีบ้านผีเรือนที่เป็นผู้หญิงสวมชุดไทยนะครับผมที่มาอำเธอจนเธอนั้นได้จุดธูปไหว้ผีบ้านผีเรือนจนผีบ้านผีเรือนของเธอเนี่ยมากินของเซ่นไหว้ที่เธอนั้นไหว้ให้และในตอนที่ผีหญิงสาวชุดไทยมาขวางรถเอาไว้เพื่อให้รถนั้นสตาร์ทไม่ติดอาจจะเป็นเพราะว่า ดวงวิญญาณนั้นอาจจะรู้ว่าถ้าทุกคนนั้นออกไปจะเกิดเรื่องขึ้นเธออาจจะมาขวางไว้เพื่อต้องการที่จะไม่ให้ทุกคนเนี่ยออกไปจากบ้านนั่นเองนะครับผมและในตอนที่ดะไปฉี่รถศาลพระภูมิพลอยก็ได้บอกแล้วว่าวิญญาณของเจ้าที่นั้นไม่ได้โกรธดะนะครับผมซึ่งดะนั้นก็ได้ไหว้ขอขมาไปแล้วในตอนที่เขานั้นดื่มอยู่ในวงเหล้านั่นเองหลังจากนั้นตัวของพลอยก็ได้พาดะนั้นไปดูหมอดูหมอดูจึงทักว่าดะเนี่ยดวงตกดวงเบญจเพสดวงคอขาดให้ดะไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำซึ่งเมื่อดาไปทำพิธีการแก้กรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เลยทำให้ดานั้นรอดพ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้ส่วนตัวของพีคที่ไปดูดวงเหมือนกันและเขาเนี่ยก็ดวงตกเหมือนกับดะนะครับกับที่จะไม่ทำตามที่หมอดูนั้นทักแล้วก็ลบหลู่หมอดูด้วยซึ่งหมอดูก็ทักว่าตัวของพีคเนี่ยจะต้องตายเพราะผู้หญิงเมื่อพีคได้เจอกับโบซึ่งนั่นก็คือต้นเหตุที่ทำให้พีคนั้นต้องตายนั่นเองเพราะเสี่ยที่เลี้ยงดูโบอยู่เนี่ยได้มายิงทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิตคาที่นะครับและในบ้านที่ทุกคนนั้นไปพักก็บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เฮี้ยนมากๆมีดวงวิญญาณของหญิงสาวเนี่ยอยู่หลายคนมากๆเลยน้องของเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้มาเตือนแล้วว่าถ้าไม่ใส่พระนอนเนี่ยระวังจะเจอของดีนะครับผมและในตอนเช้าที่ทุกคนนั้นกลับมาที่บ้านและพบว่าตัวของพีคเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วพร้อมกับโบนั่นเป็นเหตุการณ์เมื่อคืนครับผมถ้าลองย้อนดูไทม์ไลน์แล้วออกไปรับโบแล้วเขาก็เสียชีวิตแต่ในตอนที่เขากลับมานั่งร่วมวงนั่นเป็นดวงวิญญาณของเขาที่เขานั้นตายไม่รู้ตัวแล้วก็กลับมานั่งร่วมวงนั่นเองนะครับผมในตอนที่กลับมาเขาก็เลยเห็นรูปของเขามาตั้งอยู่ที่บ้านหลังนี้แต่ที่จริงแล้วเขาเพิ่งเสียชีวิตการที่นำรูปร่างศพมาตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเร็วเกินไปนะครับผมแต่ทางหนังสั้นเนี่ยเพียงต้องการแค่เราได้รู้ว่าตัวของพีคเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วให้เขารู้ตัวเองนั่นเองแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมก็ทำให้พลอยเนี่ยที่เธอเนี่ยมีสัมผัสพิเศษมากกว่าคนอื่นได้รับรู้เรื่องราวมากกว่าคนอื่นแล้วก็กลายเป็นคนที่เสียสติไปเลยนะครับผมเหมือนกับตอนเริ่มเรื่องนั่นเองนะครับส่วนอีกสองคนที่หลายคนอาจจะงงว่าอ่ะเขาก็เป็นเจเพศเหมือนกันทำไมไม่เป็นอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าดวงของเขาเนี่ยไม่ได้ตกเหมือนกับดะแล้วก็พีคนั่นเองนะครับผมเขาเลยยังรอดอยู่นะครับโอเคแล้วพวกคุณล่ะครับผมคิดแตกต่างจากผมหรือเปล่าก็ลองวิเคราะห์ลองเม้นต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ